สวัสดีค่ะน้องๆหรือพี่ๆนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Quick Draw กันค่ะ วิธีเข้านะคะ เราก็จะต้องเข้าไปใน Google แล้วก็ search คำว่า Quick Draw ค่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องกดเข้าไป จากนั้นวิธีการเล่นนะคะ เราจะต้องวาดรูปภายใน 20 วินาที ซึ่งเครื่องโทรศัพท์ของเรา มันก็จะทายว่าเราวาดอะไร เริ่มกันเลย ยุง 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 ยุงยุงยุง
I see circle, or bracelet, or frying pan, or bird.
นั่นใช่ ยุงไหมเนี่ย
Oh, I know, it's mosquito.
ฮะ โอ้มงกุฎ
I see line, or toothbrush, or triangle.
หญ้าหรือเปล่า
Oh, I know, it's crown.
จ้า
Skateboard
I see potato, or shoe, or sleeping bag.
อะไรอะ potato เห รอ
Oh, I know, it's skateboard.
เดี๋ยวโปเตโต้เหรอ
ฮาร์ปเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ
เนี่ยที่นางฟ้าเขาชอบใช้แบบตรึงตรึง
วาดบนๆหน่อยนะคะ
I see line. Oh, I know, it's harp.
เดี๋ยวยัง
ตัวดีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี เดี๋ยวยังไม่มีเส้นเลยมันได้ไง
<laughs> Roller coaster
โอ้ตื้อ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 ไม่ใช่
<laughs>
Oh, I know, it's roller coaster.
โอ้ยฉลาดเกิน
แค่วาดหลังก็รู้แล้วเหรอ
Shorts
กางเกงขาสั้น
short
I see square, or elbow, or envelope. Oh, I know, it's shorts.
โอ้ให้พี่แกบเล่นบ้างเนาะลองดูลองดูไอ้จ้ะเขาก็ได้เดี๋ยวจะวาดจิ้งเหลนให้ดู
I see bread, or zigzag. I see shark. I see dragon. Oh, I know, it's crocodile.
โอ้สุดยอดนะคะ
เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนเราวาดอะไรดีบ้าง เช่นกางเกง
โอ้คนอื่นเขาวาดดีกว่าพี่เกดหรือเปล่า
ไม่รู้ เนี่ยอันนี้ขาไม่เท่ากันด้วยค่ะ
อันนี้
อันละ
เขายังดีกว่าพี่เกรซนะคะ
เนี่ยมีกระเป๋าด้วยบางคนอ่ะ บางคนวาดยังไม่เสร็จเลย อันนี้อะไรเนี่ยขาเล็กมาก แค่วาดเป็นรางอ่ะ
เขาวาดยังไงกันเนี่ยโอ้อันนี้ภูเขาหรือเปล่า
เออ
อ๋ออันนี้ Garden Hose
อันนี้มันคือแปลว่า
คือถ้าพี่เกดพลาดอีกนิดเดียวเนี่ยอาจจะกลายเป็นแบบว่าสายยางหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ
พี่เกดคิดว่าถ้าพี่เกดพลาดดิ่งเดี๋ยวจะเป็นชีพจรคนหัวใจเต้นแล้วค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยคนอื่นเขาว่า roller coaster ไง
ไม่หมายถึงอันเนี้ย
จรวดจรวด
ตรงกลางอะตรงกลางอะเนี่ยตรงกลางคืออะไร
จรวด คนนั่งอยู่บนดินสอหรือเปล่า คนอื่นเขาก็วาดสวยกันนะ ก็ลองเล่นกันดูนะคะ เป็นเกมที่แบบว่าช่วงนี้ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหม
อืม
<laughs> อันนี้เข้าไปใน Google ก็เจอแล้วเนาะ เป็นเกมแบบว่า อยู่ในแพลตฟอร์มของอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ ชื่อเกม
Quick Draw
น้องๆลองเล่นดูนะคะ เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ถือว่าเป็นการฝึก ภาษา
อังกฤษและการวาดรูป
อังกฤษ แล้วก็อาร์ตไปด้วยในตัวนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ